เชอรีนทำอะไรอ่ะ วันนี้เชอรีนมาทำอะไรคะ
เล่นน้ำ
มาเล่นน้ำตกเหรอลูก
เล่นน้ำเตอะ
เย็นสบายไหม
สบาย
โอ้ยเพื่อนๆมาเล่นเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยมัน เพื่อนก็มาเล่นเยอะเลย เชอรีนก็มาเล่นน้ำตกเลย
เล่นน้ำตก
เล่นน้ำตกเลยลูก เชอรีนเล่นน้ำตกเลย เอ้ย เย็นไหม
มันไม่เจอเลยแหละ
เออ
จะรู้
แล้วยายแพนเด้อ ยายแพนเด้ออันนี้แพนไม่เล่นน้ำตกยายแพนไม่เล่นน้ำตกบอกยายแพนเด้อ
ยายแดงไม่เห็น
น้องบอกแล้วมาเล่นน้ำตกกับเชอ <laughs> ห่าวลายคนดื้อ พ่อน้ำมากลาย